สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่แบงค์จะมาสอนวิธีดูเวลาแล้วก็หาของเกิดนะครับว่ามันเกิดที่เมืองไหนและเวลาอะไรกันบ้างนะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับอ่าเริ่มแรกเลยนะครับเรากดที่หน้าต่างเมนูนะครับหรือว่าถ้าเล่นในคอมคือตัว M นะถ้าเล่นในมือถือก็คือหน้าต่างเมนูนะครับอยู่บนแถบ เอช พี นะครับพอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับเราต้องการดูอะไรครับเราต้องการดูเวลาของอาวุธนะครับเราเลือกไปที่ Ninja Tooth นะครับอะไรที่เราเปิดแล้วมันจะขึ้นเป็นกุญแจล็อก พอเราคลิกเข้าไปมันจะบอกว่าต้องการเลเวลสิบหรือว่า stat มันเท่าไหร่นะครับที่เราต้องอัพให้ถึงแล้วก็เราต้องมียอดเงินเท่าไหร่เพื่อปลดล็อกนะครับส่วนบางอันที่มันขึ้นเป็นรูปคัมภีร์แบบนี้นะครับ พอเราคลิกเข้าไปคือเรายังไม่ได้ปลดล็อกอาวุธชิ้นนี้นะครับเราจะต้องไปตามหาหรือว่าเก็บคัมภีร์ของมันนะครับอย่างเช่นเนี่ย Demon Torch อันนี้นะครับจะเกิดที่เมืองมิดด้านบนนี้คือเมืองที่เกิดนะครับส่วนอันนี้คือชื่ออาวุธและอันนี้คือเวลาที่เกิดของมันนะครับอันนี้บอกว่าเกิดเวลา สองจุดสี่ศูนย์ เอ เอ็ม ทับ พี เอ็ม นะครับคือตีสองสี่สิบหรือว่าเวลาบ่ายสองสี่สิบตามเวลาในเกมนะครับเวลาในเกมดูตรงไหนดูทางด้านขวาบนนะ นี่นะครับนี่คือเวลาในเกมอย่างตอนนี้คือเวลาในเกม สิบโมงห้าสิบ จะเร็วกว่าเวลาปกติข้างนอกหนึ่งชั่วโมงนะครับส่วน Rarity หนึ่งทับสิบสอง อันนี้คืออะไรอันนี้คืออัตราการเกิดหรืออัตราการสุ่มเกิดหนึ่งในสิบสองเซิร์ฟที่เราวาร์ปไปหานะครับคาถาหรือวิชานินจาต่างๆก็เหมือนกันนะจะอยู่ในโหมดซับจัตสุนะครับอ่าพอเราคลิกเข้าไปอันนี้จะเป็นท่าต่อสู้ประชิดนะครับส่วนมากจะปลดล็อกหมดแล้วนะครับท่าต่อสู้ประชิดอันนี้จะมีอยู่สองวิชาก็คือ Blossom Spear กับ Thousand Year เนี่ยนะครับที่เราจะต้องไปตามหาเก็บนะครับอย่างเช่น Blossom นี้จะเกิดที่ Training Ground นะครับจะเกิดเวลา หนึ่งจุดสามศูนย์ เอ เอ็ม พี เอ็ม หรือว่าตีหนึ่งสามสิบหรือว่าบ่ายโมงสามสิบ Rarity หนึ่งทับเจ็ด ในเจ็ดเซิร์ฟเนี้ยมันจะเกิดแค่เซิร์ฟเดียวนะครับเราต้องไปตามหาเอานะส่วนอันนี้ Thousand Year นะครับชื่อของมันเกิดที่ Training Ground นะครับเกิดเวลาตีหนึ่งห้าสิบ เอ เอ็ม พี เอ็ม Rarity หนึ่งทับยี่สิบ ก็คือในยี่สิบเซิร์ฟเกิดเซิร์ฟเดียวนะครับส่วนโหมดนะครับโหมดอันนี้คือวิชาคาถาเปิดประตูจักระนะครับอันนี้จะเป็น Eight Inner Gate อ่ะเปิดประตูทั้งแปดนะครับประตูจักระทั้งแปดในร่างนะครับจะเกิดเวลาตีสาม เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ Rarity หนึ่งทับสิบสี่ นะครับอันนี้อันนี้เป็นประตูทั้งเจ็ดเนาะน้องๆน่าจะรู้จักกันดี ส่วนสัตว์หางนะครับสัตว์หางอยู่ตรงไหนนี่ครับสัตว์หางอยู่ในโหมดนะครับนี่เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับซูซาคุหนึ่งหางไล่ไปเรื่อยๆนะครับมาทาบิไอโซบินะครับซนโกคุเนี่ยนะครับไล่ไปเรื่อยๆครับหนึ่งหางสองหางสามหางสี่หางห้าหางหกหางถึงเก้าหางนี่ครับสุดท้ายที่เก้าหางส่วนสิบหางอยู่นี่นะครับ อ่าส่วนเวลาเกิดของสัตว์หางแต่ละตัวเนี่ยก็จะแล้วแต่เกิดนะครับอย่างชูคาคุเนี่ยจะเกิดที่เมืองแซนนะครับหรือทะเลทรายนะ อันนี้ก็เกิดที่เมือง Cloud นะครับ เวลาเกิดก็ดูตามนี้เลยนะครับ อันนี้เกิดแปดโมงสิบ เอ เอ็ม พี เอ็ม แปดโมงเช้าหรือว่าสองทุ่มนะครับ Rarity หนึ่งทับยี่สิบนะครับ อันนี้จะเกิดเป็นตัว เราต้องไปตีนะ เราต้องไปตี พอมันตายเสร็จมันจะ drop เป็นคัมภีร์มาให้นะครับหนึ่งคัมภีร์สามารถเก็บได้สามชิ้นนะครับ จะต่างจากพวกคาถาหรือว่าอาวุธ ถ้าเวลาเราเจอมันจะเกิดเซิร์ฟละหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ว่าสัตว์หางพวกนี้นะครับ เมื่อเราตีตายแล้วสามารถเก็บได้ทั้งหมดสามชิ้นนะครับ หรือว่าสามคน คนที่มีแล้วไม่สามารถเก็บได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะว่าถ้าเกิดเราให้เพื่อนที่มีแล้วไปช่วยตีเนี่ย เขาจะแย่งเราเก็บหรือเปล่า เขาจะไม่สามารถเก็บได้นะครับ พี่ลืมเตือนไปนะครับ อย่างเช่นมาทาบิเนี่ย มันเกิดแปดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ หรือว่าสองทุ่มสิบเนี่ย มันจะเกิดแค่เพียงสิบนาทีนะครับ มันเกิดมาแล้วเมื่อเวลาแปดโมงยี่สิบมันจะหายไปนะทุกอย่างนะครับ ทั้งนินจาทั้งคาถาหรือว่าอาวุธต่างๆนะครับ เวลาเกิดเนี้ยบวกไปอีกสิบนาที นั่นคือหมดนะครับ เราไม่สามารถหาได้ถ้าเกิดเกินไปแล้วอีกสิบนาทีนะ ทุกชนิดเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ Component เป็นโหมดบอสนะครับ จะเป็นโหมดบอสปกติ อันนี้ก็คือตีอาซูมาสามรอบนะครับ จะสามารถ drop ได้หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดมอส mission ก็คือเราสามารถรับ quest quest จะเป็นรูปคัมภีร์สีส้มนะครับ ถ้าเราดูใน map เนี่ยมันจะเป็นคัมภีร์สีส้ม มันจะเป็น quest บอสทั้งหมดเลยนะครับ แต่จะมีบอสอีกชนิดหนึ่งครับ ที่ว่าเราจะต้องไปตามหาตามเมืองต่างๆนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ มันจะเกิดที่เมืองเลนนะครับ ตัวนี้คือเพนนะครับ มันจะเกิดที่เมืองเลนนะ เมืองแห่งสายฝนนะครับ เวลาในการเกิดก็คือ เก้าโมงสี่สิบห้า เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ Rarity หนึ่งทับยี่สิบ คือ ยี่สิบ เซิร์ฟ มีโอกาสเกิดเซิร์ฟเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอสพิเศษนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปตามหาตามเมืองต่างๆเหมือนกันนะ มันจะมีอยู่ประมาณ ห้าหก ตัวด้านล่างเนี่ยครับ ที่เราจะต้องไปตามหา ส่วนตัวอื่นจะเป็น quest บอสธรรมดาทั้งหมดเลยอ่า พี่ลืมบอกไปอีกเรื่องนึงนะ คือสัตว์หางนะครับ นี่สัตว์หางเจ้าสิบหางนะ หรือว่าเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเกิดที่ dungeon นะครับ หรือว่า war สงครามนี่นะครับ เวลาการเกิดไม่มีนะครับ เราจะต้องลงดันให้ผ่าน และตีสัตว์หางตัวนี้นะครับ ตีเจ้าสิบหางนี้นะครับ แล้วจะมีโอกาส drop คือ สามสิบ ตัว drop หนึ่งครั้ง อันนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นนะครับ จะไม่มีเวลาการเกิดนะ เราลงดันทุกรอบนะ มันเกิดหมดนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ drop คัมภีร์ให้เราเก็บ ส่วนการย้าย map ไปยังไงนะครับ นี่ครับ เราไปที่เมนู Village นะครับ นี่นะครับ หมู่บ้านนะครับ เมนู Village พอเรากดเข้ามาตรงกลางตรงนี้นะ ที่เป็นรูปภาพอันนี้นะครับ คือการย้ายเมืองนะครับ อย่างเช่นช่องแรกเนี่ยจะเป็นเมืองใบไม้นะครับ ช่องสองนี่ก็เป็นเมือง Rock Village นะครับ แล้วก็ช่องสามเป็น Cloud นะครับ เราเลื่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วน War นี่คือ War นะครับ เนี่ยเป็นรูปรูปปั้นอันนี้ครับ เนี่ยคือเมือง War เวลาเราต้องการ warp เราก็ติ๊กที่รูปนะครับ แล้วก็เราก็กด teleport ไปได้เลยนะครับ หรือถ้าใครมี game pass นะครับ ก็ติ๊กที่รูปแล้วก็กด Teleport Private Server อันนี้ครับ ไม่ต้องใส่ อย่างตอนนี้นะครับ พี่อยู่เซิร์ฟ V นะครับ เนี่ย ถ้าใครใช้ game pass เซิร์ฟ VIP นะครับ จะมีโค้ดเซิร์ฟอยู่ด้านบนนี่นะครับ ทุกคนจะเห็นนะ จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ หก ตัวนี้นะครับ เราสามารถให้เพื่อนเข้ามาในเซิร์ฟเราได้ด้วยการใส่ตัวอักษร หก ตัวนี้นะครับ วิธีการใส่คือติ๊กที่ private server ด้านบนนะครับ มันจะให้เราพิมพ์อักษรนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ D L ใหญ่ C ใหญ่ Q H แล้วก็ Z นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วเรากด teleport ครับ มันก็จะวาร์ปไปที่เซิร์ฟที่เพื่อนเราอยู่อย่างนี้เป็นต้นไปนะครับ อันนี้พี่วาร์ปกลับมาที่เซิร์ฟเดิมนะ มันก็วาร์ปให้นะครับ มันก็จะมาอยู่ที่โค้ดเซิร์ฟที่เราต้องการนี่นะครับ ก็คือถ้าเรามีเพื่อนอยู่ในเซิร์ฟอย่างพี่มีเพื่อนอยู่ตัวหนึ่งนะ เป็นตัวพี่เองนะ นี่นะครับนะครับ อันนี้มีพี่อยู่สองคนเองนะครับ เป็นตัวพี่ทั้งสองตัวเลยนะ ส่วนวิธีการดูว่าเราไปเมืองไหนแล้วมีอะไรเกิดนั้น เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะครับว่าเราจะสามารถสังเกตได้ยังไงสำหรับคนที่เพิ่งเล่นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อ่าและนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ เราจะมาหาดาบกันนะครับ ตอนนี้เวลานี้ก็คือดาบนี้เกิดนะครับ เกิดที่เมืองล็อกนะครับ คือ Savage Blade นะครับ เกิดเวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้า นะครับ หรือว่า ห้าทุ่มยี่สิบห้า ตามเวลาเกมนะ Rarity หนึ่งทับสี่ นะครับ ถ้าเราวาร์ปมาที่เซิร์ฟแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดมีอาวุธชิ้นนี้เกิด มันจะขึ้นด้านขวาบนแบบนี้นะครับ นี่มันจะขึ้นเวลานะครับตามปกตินะ แล้วก็จะขึ้นบอกว่ามีอาวุธนี้ has spawn เกิดนะครับ ก็คือมีอาวุธนี้ drop เกิดอยู่ที่เมืองนี้นะครับ เราก็วิ่งไปตามหาคัมภีร์ได้เลยนะครับ คัมภีร์จะมีหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของคัมภีร์มันนะครับ นี่ถ้าเกิดเราเจอคัมภีร์แบบนี้ใน map ไหนนะครับ นี่ก็คืออาวุธที่เราต้องการนะครับ หรือว่าอาวุธที่เรามาตามหานะ เมื่อเราเก็บไปแล้วนะครับ คัมภีร์นี้ก็จะหายไปนะครับ และด้านบนขวาตรงนี้นะ มันก็จะหายไปนะครับ เมื่อใครเข้ามาก็จะไม่เห็นแล้วจะเห็นแค่เวลาอย่างเดียวนะ พอดีว่าดาบนี้นะครับ ตัวพี่นี้มีแล้วนะครับ พี่ก็เลยไม่สามารถเก็บได้นะ นี่ครับ พี่ปลดล็อกโชว์เลยละกัน นี่แน่ นี่นะครับ ดาบซาเวตเวทดาบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ พี่จะมาทำจุดเกิดดาบ หรือจุดเกิดสัตว์ และจุดเกิดคาถาให้เราดูกันนะครับ เวลาเราไปหาสัตว์หางหรือว่าหาคาถาหาดาบอะไรเนี่ยจะได้หากันได้ง่าย ๆนะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบายครับทุกคน